เช้าแล้ว ลาลาแปรงฟัน เราไปวิ่งกัน
ผมวิ่งไหมครับเนี่ย
พร้อมอยู่แล้ว ทำไม กดนาฬิกาเพื่อ จะได้ นี่จะได้เริ่มวิ่งแล้วก็ต้องฟังเพลงครับ เดี๋ยวยืดเสร็จแล้วก็ อะไรนะไปบีบกันข้างในครับไปบีบงานนี้กัน ลาลินนั่งกับป๊าเหรอลาลินนั่งกับแม่หรือเปล่า
ไม่นั่นข้างหลังกับป๊า
อ๋อลาลินเลยไปนั่งคนเดียวนั่งคาร์ซีทสิ
ไม่
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอามันใจ
มันใหญ่
เป็นตัวใหญ่แล้ว
โอ้ คาร์ซีทมันเล็กไปใช่ไหม
มันเล็กไป
ลาลินมานั่งกับหม่ามี้สิคะ
ไม่ นั่งกับป๊า ไม่ทำไมทำแบบนี้
นั่งกับป๊าก็นั่ง
กำลังจะ9โมงแล้ว 8:45 สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันฮาโลวีนวันฮาโลวีนเราก็ต้องเขาเรียกว่าแต่งชุดผีและเราจะเป็นอะไรลาลิน
เป็นอะไร
เป็นผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เด็ก
ภารกิจวันนี้นะครับเป็นวันสิ้นเดือนตอนเช้าก็จะมีตรวจงานอยู่1กระบุงครับที่ต้องเคลียร์ต้องตรวจ ภายในสิ้นเดือนเราต้องทำให้เสร็จก่อน 10 โมงลูกค้ามีนัด 10 โมงถึง 11 โมงนะครับลูกค้ามาปรึกษา
วันนี้จะไปตู้
ธุรกิจวางแผนภาษีแล้วก็งบการเงินแล้วก็พวกเอกสารกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ยังไม่เห็นเอกสารนะเดี๋ยวรอดูเขาเอาอะไรมาบ้างส่วนตอนบ่ายก็จะเป็น House Meeting ปกติผมก็จะทำ House Meeting สัปดาห์ละ 1 ครั้งแล้วแต่วันส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลายสัปดาห์ไม่พฤหัสก็ศุกร์ มาพัฒนาศักยภาพขององค์กรกัน แล้วก็มีประชุมทีมกฎหมายต่อก็เป็นรีวิวประจำเดือนครับว่าเดี๋ยวนี้เรา มีอะไรที่อยากพัฒนากันไหมเดี๋ยวจะได้ไปฟังน้องๆทนายแต่ผมก็มีไอเดียที่จะพัฒนาอยู่ เพิ่มประสิทธิภาพการว่าความการเตรียมคดีหน้าที่แบบเป๊ะๆของพาราลีเกิลหรือผู้ช่วยทนายแล้วก็ระหว่างที่ผมประชุมเนี่ยก็จะมีการจัดออฟฟิศครับเพื่อขนย้ายไปออฟฟิศใหม่ที่ลาดพร้าวนั่นเองนะครับผม เอาของพี่เขา
ทำอะไรอ่ะ
เอาไปเก็บเร็ว ของผมแก้วหนึ่งของเป็นลาเต้ ไม่หวานเลยนะเย็น ถ้าไปออฟฟิศหรือว่าเข้าเมืองก็จะผ่านร้านนี้ Ordinary ปลอดภัย ป๊าป๊าไม่มีมังกรค่ะ
วันนี้เรารีบใส่ชุดอะไรคะ
ใส่ชุดอะไร ใส่ชุด ชอบหนูชอบแมนยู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 
หนูไม่ชอบมาดู
โอ้ยดีมากพูดเห็นดี ทำไมผู้ชายนะ
หนูไม่ชอบมาดู
หนูชอบแมนยู
หนูไม่ชอบ
หนูชอบ
หนูไม่ชอบ
ผลกระแสเมื่อวานเขาบอกว่าเดือดมากบ้านผ่อนตรงอ่ะ EP 2 คือเขาเล่น flip คือบ้านอ่ะไม่ได้โอนมาก่อนแต่ feel ว่าเขาไป renovate แล้วปกติเขาก็ renovate แล้วขาย flip ภายในช่วงเวลาที่ธนาคารกำหนดไว้ไงแต่บังเอิญว่าช่วงหลังๆเคส reject มันเยอะเคส reject มันเยอะปุ๊บเขาก็เลยเอามาทำเป็นแบบผ่อนตรงแทนแล้วแต่ง statement อ่ะให้คนที่เป็นคนซื้อไปกู้แบงค์ให้ทันเหมือนที่เขาทำผ่อนตรงกันปกติแต่บังเอิญว่าน่าจะทำไม่ได้มั้งก็เลยเป็นปัญหาแต่ที่มัน peak คือคำพูดในรายการที่เขา cap มาเขาบอกว่าไอ้ฝ่ายคนซื้ออ่ะก็ถามไอ้คุณโอที่เป็นเจ้าของอ่ะบอกว่าเนี่ยจ่ายเงินดาวไปตั้ง 560,000 แล้วก็ผ่อนก็จ่ายแต่ไม่ได้บ้าน คือยังไงแล้วต้องทำยังไงคุณโอบอกก็ไปฟ้องเอาค่ะ เขาบอกอ้าวแล้วถ้าระหว่างมีปัญหาแล้วถ้าเขาไม่จ่ายค่างวดผ่อนนะได้ไหมอะไรประมาณนี้ไอ้นั่นตอบว่าถ้าไม่จ่ายค่างวดผ่อนก็ผิดสัญญา 560,000 ก็จะถูกริบค่ะแล้วคุณก็ไม่ได้บ้านโอ้โหเป็นช็อตที่แบบมีแต่คนหมั่นเคี้ยวอย่างเคสเนี้ยเวลาซื้อบ้านนะมันจะผ่อนตรงไม่ผ่อนตรงอ่ะยังไงมันก็ต้องมีความมั่นใจว่าเจ้าของเป็นคนขายให้เราไม่งั้นเอกสารจะเขียนดิบดีเลิศเลอ perfect ราคาถูกเท่าไหร่ก็ตามคุณก็ไม่ได้บ้านหรอกเข้าข่ายอาญาได้ไหมหรอ ก็มีมุมนะมีมุมว่าถ้าตัวเองออกตัวเป็นเจ้าของบ้านไม่มีธนาคารมาเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าข่ายอาญาได้เหมือนกันปกปิดข้อความจริงที่ควรแจ้งมีอย่างหนึ่งที่ว่าทำไมตรงนี้เป็นช่องว่างไอการซื้อขายบ้านตรงเนี้ย กฎหมายเราไม่ได้บังคับว่าเจ้าของบ้านต้องเป็นคนขายไงเข้าใจปะเจ้าของบ้านมันไม่ต้องขายก็ได้ไงอย่างสมมุติไม่ใช่เจ้าของบ้านแชมป์เอาไปขายแบงก์อย่างเงี้ยก็ได้แต่แค่มีหน้าที่ต้องโอนบ้านให้แบงก์เฉยๆถ้าสุดท้ายโอนไม่ได้ก็ผิดสัญญาก็ไปฟ้องร้องกันแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของก็ได้แต่ถ้าเป็นกฎหมายอื่นเช่นอารมณ์เช่าซื้อมันบังคับไงว่าต้องเป็นเจ้าของเป็นคนปล่อยเผลอๆเรื่องนี้ออกไปนะอาจจะมีแนวคิดที่เปลี่ยนให้เจ้าของเท่านั้นถึงมีสิทธิ์เป็นคนขายบ้านก็ได้ จบ 9:25 ครับถึงออฟฟิศแล้ว วันปล่อยผีฮาโลวีน โอเคครบละ ลาลินยิ้ม1 2 3ทีหนึ่งลูก1 2 3ครับ 9:40 เนาะกิจกรรมถัดไปก็คือการเคลียร์งานตรวจเอกสารภายในครับตอนนี้ก็ 9:58 นาทีครับรอรับลูกค้าเคสต่อไปก็เคลียร์งานไปได้1ช็อตก็เดี๋ยวเสร็จประชุมลูกค้าเคสนี้เดี๋ยวก็มาเคลียร์งานต่อ เคสที่จะปรึกษานะครับเป็นเขาเนี่ยทำบริษัทมีลูกจ้างแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยมาปรึกษาเรื่องกฎหมายแรงงานมาแล้วในการจัดสร้างโครงสร้างลูกจ้างเขาตั้งแต่เป็นพนักงานธรรมดาแล้วก็เป็นระดับพนักงานทั่วไปวันนี้เขามาปรึกษาเพิ่มเรื่องของภาษีการปิดงบการทำบัญชีปกติแต่ยังไม่รู้รายละเอียดนะว่าเขาเจอปัญหาอะไรทำไมถึงอยากจะมาปรึกษาเดี๋ยวมารอดูเอกสารแล้วก็ความกังวลของเขากันนะครับผมลูกค้าน่าจะใกล้มาแล้วประชุมลูกค้านี้เสร็จและเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับตอนนี้กำลังจะบ่ายโมงนะครับกำลังจะเตรียม House Meeting แต่ว่าเมื่อกี้นะครับคุณจิ๊กโทรมาบอกให้ไปล้างก้นลูกเดี๋ยวไปล้างก้นลาลินก่อนเดี๋ยวมาใหม่ครับ นอกจากเราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษในการใช้คำกฎหมายเราจะได้ทบทวนขั้นตอนในการทำงานเพื่อแนะนำลูกค้าและบริการไปในตัวด้วยนะครับผมก็จะมีทั้งเรื่องของพินัยกรรมเรื่องการฟ้องหย่ารับรองบุตรผู้จัดการมรดกแล้วก็สัญญา แต่ในยุคปัจจุบันที่เครื่องมือดีๆมันเต็มตัวหมดบางทีถ้าเราหยิบใช้เครื่องมือที่มันไม่ได้เหมาะกับช่วงเวลานั้นของเรามันก็เลยจะบดบังศักยภาพเราอยากฝากไว้นะครับว่าอย่าให้เครื่องมือมันมากลืนเราเราเป็นตัวเด่นและเครื่องมือเป็นแค่ตัวเสริมเท่านั้น โอเคต่อไป ตอนนี้ก็ 3:30 ครับเสร็จ House Meeting แล้วก็มี คุณจิ๊กเขามาจับ อธิบายกิจกรรมลอยกระทงแล้วก็จับคู่ลอยกระทง
สี
กินยาไหม
หลังจากนั้นลาลินก็ลากมาเล่นของเล่นด้วยนะครับผมอึ๊บใช่ไหม
ใช่ไม่ค่อย
พอไปกินยากับลูกจามอีกแล้ว ฮะ
ป๊าป๊าจาม
พ่อไม่ค่อยสบาย
ให้ป๊าป๊าฮัชชิวก่อนนะ
มีคำพิพากษามาแล้วอ่ะพี่ก็จะเขียนย่อ
ไปแล้ว
ไปแล้วกลับบ้าน 5:35 นาทีครับ ออกจากออฟฟิศเรียบร้อย วันนี้ประชุมเยอะมาก สำหรับวันฮาโลวีนนะครับก็ กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
ไปทำอะไร
ป้ากำลังคุย
ไปทำคุยกับอะไร
โอเคก็ได้เมื่อกี้ได้ขนมปังไป2แผ่นก็ต่อชีวิตได้แต่ว่าเราจะต้องไปกินข้าวด้วย แล้วก็จะไปบ้านผีสิง ที่เทอร์มินอลเขาจัดงานมา1เดือนเต็ม
ไปเทอร์มินอล
เทอร์มินอล
เทอร์มินอล
พูดชัดจังเลยนะเราอะ ชอบแมนยูไหม
ชอบ
เอ้ย
ไม่ชอบ
อ้าว
แม่ไม่ชอบ
ลาลินชอบแมนยูไหมคะ
ไม่ชอบ
และใครชอบแมนยู
ป้าชอบ
ลาลินชอบด้วย
ไม่ชอบ
ชอบด้วย
ไม่ชอบ
ชอบด้วย
ได้ไม่ชอบ
ยอมแพ้ก็ได้ ก็วันนี้นะครับก็เหนื่อยแล้วก็เจ็บคอเพราะว่าอากาศเย็นมาก เราวันนี้สอนเฮาก็สอนเยอะนะครับ แล้วก็สอนเฮาเสร็จ มีประชุมทีมกฎหมายด้วยเพื่อพัฒนาการทำงาน ก็ได้แนวทางการทำงานมา เจ๋งๆเยอะเลยจากการ brainstorm กัน ยกตัวอย่างวันนี้ก็คือหลักการเรื่องของการลง time blocking ก็จะมีบางงานนะครับที่
ไปช้อปปิ้ง
แต่ละคนน่ะ
ไปช้อปปิ้ง
เป็นงานที่ทุกคนทำเหมือนกันแต่ว่าต่างคนต่างแยกกันทำในเวลาที่แต่ละคนเขาสะดวก ทีนี้มันก็เริ่มมีปัญหาที่บางคนทำบ้างบางคนทำเช้าบางคนทำกลางคืน บางคนขยันอย่างเงี้ย 5-6 โมงไม่เลิกงานไปทำตอน 4-5 ทุ่ม แล้วมันก็เลยไม่เป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก่อนหน้านี้ครับก็พยายามใช้วิธีแบบที่ advance จัดๆเลยในการแก้ปัญหานี้มาประมาณ 2-3 เดือนละ สุดท้ายนะครับได้วิธีที่ basic แล้วก็คิดว่าได้ผลที่สุดก็คือ ก็ลงปฏิทินไปเลยเปรียบเสมือนเป็นนัดประชุม1นัดแต่ทุกคนอยู่บนโต๊ะตัวเองและทุกคนก็จะทำงานนี้ เหมือนกัน แล้วก็คิดว่าน่าจะสนุกด้วยเพราะว่าแต่ละคนจะได้เมาท์มอยกันในรายละเอียด ของงานนี้ด้วย แต่ถ้าคิดว่าวันนี้อีเวนต์ของการเป็นทนายความจะหมดลงเท่านี้นี่ก็คงไม่ใช่เพราะว่ากลับบ้านไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวเทอร์มินอลพาลาลินไปดูอีเวนต์ฮอลโลวีนเท่าที่ลาลินจะดูไหวส่งเสียค่าบัตรไปอาจจะก้าวได้แค่2ก้าวแล้ววิ่งออกมา กลับบ้านไปก็อาบน้ำอาบท่านะครับแล้วก็ส่งต่อลูกน้อยให้กับคุณแม่เขาเดี๋ยวคุณแม่เขาจะพาลูกนอน ซึ่งระหว่างที่คุณแม่พาลูกนอนเราก็จะมีเวลาในการมานั่งตรวจงานรอบดึก ซึ่งงานรอบดึกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานในเชิงของการวางแผนว่าอาทิตย์หน้าจะทำอะไรต่อ แล้วก็ตรวจงานที่วันนี้ ในทนายหลายๆคนเขาก็ทำส่งมาและต้องการให้ผมตรวจ นะครับส่วนถ้าเวลาเหลือ ก็อาจจะได้เข้าป่าสัก ตาหนึ่ง 5:50ครับ เราก็มาถึง Terminal กันแล้ว อย่างแรกก็คือเรามาหาของกินก่อน วันนี้เราเป็นครอบครัวเด็กผีครับ นี่ดูคุณภรรเมีย โชว์เขาหน่อย โชว์เขาหน่อย คือนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs>
นี่อันนี้ขึ้นมาชั้นบนสุดเลยใช่ไหม
ใช่ เอ้ย เกือบสุด ขึ้นมาชั้น2
ชาเลยเลยเด
ซาเลเลเด
ชาเลย
สวดส่งผี อยู่ข้างล่าง สวดส่งผี
เป็นแบบเป็นอีเวนต์ของนี่
น่าจะ feel น่าจะเป็นบ้านผีสิง ซื้อของครบ 1,000 บาท แล้วก็จะเข้าฟรี แต่ว่าถ้าจะไม่ซื้อของก็ได้ ก็ซื้อตั๋ว 50 บาท ลาลีระวัง จับมือด้วย จับมือพ่อด้วย มาดูกันนะครับว่าลาลินจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง ตอนนี้เขายังร่าเริงอยู่ ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่ป๊าจะพาไปจะเป็นยังไงบ้าง นี่อยากเข้าอยากเข้า
อุ้ย
อะไรเอ่ย เป็นอะไรคะ
รถไฟ
ฮะ
รถไฟ
ป่ะ
เอาเถอะ รถ
นี่ไหมเหรอ
ไม่ใช่คนเข้าไปนะผีอะไรนะ หมด
เอาไม่แล้วมั้ง
คิวเต็มแล้ว
อ๋อ
อดเลย
อดเลย
ดูหน้าลาลินดิ
คิวเต็มแล้วเอาไปดูคิวเต็ม
พาลาลินไปดู
ไปดูป้ายคิวเต็ม
มาอามา มาอา มาอาบายมาอาบาย
ถ่ายรูปก่อน
บาย
ไปไหน
ไปไปไป
ไปไหน
ไป
ไม่ไป
ไปไป
พอนั่งแล้วนะ พอนั่งแล้วนะ
ไม่ใช่พ่อไม่ใช่พ่อนั่ง ประตูประตูประตู
ไปดูไปดูไปดู
ดูเอลซ่า
ดูเอลซ่า ดูไหม
ไม่เอา
ของพี่เขาเหรอ
ไอชอบสองตัวไอชอบหลายตัว
ใช่เหรอ ใช่เอลซ่าไหม
ใช่
ใช่เหรอ
คิวเข้าหมวดเจ
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วแล้วก็ บ้านผีสิงที่จะพาลินมาคิวเต็ม รออีกนานเลย ก็เลยเดินเล่นแล้วครับ แพนโดรา อุ้ยเป็นลูกโอลาฟ
เห็นไม่ได้นะ
เห็นไม่ได้เลย
เห็นไม่ได้นะ
กินแน่นอน อุ้ยหมวกทองอย่างเท่ มงกุฎสกาเลตวิท
Black Panther
ที่เอาจริงสวยหลายอัน
ดูเพลียๆนะครับวันนี้ เหมือนใครจะขึ้น
เหมือนรู้สึกจะไม่ค่อยสบายแล้วก็ วันนี้อยู่ออฟฟิศ ทั้งวัน แอร์ หนาวมาก ไม่ <laughs> รู้ทำไมต้องหนาวขนาดนั้น อ่ะก็เดี๋ยวกลับไป พาลาลินขึ้นห้องนอนกับแม่อาบน้ำแล้วก็ ตรวจงานรอบดึกนะครับผมก็เป็นอันหมดภารกิจ แล้วก็พรุ่งนี้จะมีไปกรุงเทพนะครับ ไปดู สัญญาเช่า ออฟฟิศที่กรุงเทพเพิ่ม ต้องเก็บแรงครับผมพรุ่งนี้มีประชุม
ไวเหลือเกินอุตส่าห์เดินมาเนียนๆ
เอาให้จบประโยค
อ่ะ ยังอีเวนต์ยังไม่จบ
เดี๋ยวไปตัดเอง
พรุ่งนี้นะครับก็มีประชุมลูกค้า1เคสนะครับที่กรุงเทพแล้วก็ มีสัมภาษณ์ว่าที่พนักงานที่กรุงเทพ4คนโอเคครับก็ สี่ทุ่มครึ่ง นะครับ พอดีเป๊ะเลย ก็ ไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าเพิ่งกลับบ้านมาจากเทอร์มินอลแล้วก็รู้สึกเพลียเหมือนภูมิแพ้มันขึ้นตาบวมแก้มบวมเหมือนตัวบวมพุงบวมด้วยก็เดี๋ยวกินยาไปแล้วครับก็เดี๋ยวไปนอนแล้วก็พรุ่งนี้ครับเดินทางไปกรุงเทพแต่เช้าช่วงราวตี 5ตื่นมารีดผ้าหน่อย นะครับผม อ๋อเราจะมีตรวจงานใช่ไหม ก็ตรวจงานที่จำเป็นไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอาที่จำเป็นก่อน เก็บแรงพักผ่อนก่อนครับ ไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย